ผมเคารพเออร์โดกันอย่างมากเพราะว่าผมมองว่าเออร์โดกันเนี่ยเป็นคนล้างบางฝ่ายรัฐประหารในตุรกีที่ทำให้ปลื้มได้มีโอกาสเนี่ยไปยืนอยู่หน้าอนุสรณ์สถานรถอ u ดี้ ก็มีคนคนหนึ่งเป็นชนชั้นกลางธรรมดาขับรถยนต์หรูยี่ห้อ อ u ดี้ขวางหรือโดนรถถังบี้ก็ไม่รู้แต่ประเด็นก็คือว่าเป็นชัยชนะของการต่อต้านรัฐประหารแต่คนที่ปราบทหารจริงๆเนี่ยคือเออร์โดกันฮะเพราะฉะนั้นถ้าเออร์โดกันเห็นพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเออร์โดกันเห็นท่านสสประยุทธ์สิริพานิชเออร์โดกันเนี่ยจะด่านะฮะเออร์โดกันจะบอกว่าคุณแก้แค่นี้เหรอคุณแก้แค่นี้เหรอแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะเป็นที่ปรึกษาเออร์โดกันแล้วผมนั่งดูพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมของพรรคเพื่อไทยอยู่ผมจะบอกว่าแค่นี้คุณยังไม่กล้าแก้แค่นี้ซึ่งอ่อนจะตายไปเนี่ยนะฮะยังไม่กล้าแก้ผมบอกเลยครับฝ่ายการเมืองซึ่งเขาชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยเขาแก้แค่นี้ก็บุญแล้วและคุณยังไม่ให้เขาแก้อีกแต่ประเด็นรอบนี้ผมไม่รู้ว่ามีคนไปห้ามแก้หรือเพื่อไทยปอดแหกเองผมก็ไม่เข้าใจแต่ที่แน่ๆคือประยุทธ์สิริพานิชไม่ได้ปอดแหกแสดงว่ามีคนที่ปอดแหกไปสั่งบอกว่าไม่ต้องแก้ถอย การชุมนุมที่สำคัญและไม่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจุดติดหรือไม่จุดติดคนวิเคราะห์เรื่องม็อบในไทยไปวิเคราะห์ผิดนะฮะม็อบในไทยเนี่ยที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันจุดติดหรือไม่จุดติดจุดติดคือคนไปเยอะจุดไม่ติดคือคนไปน้อยแต่ไม่ว่าคนจะไปเยอะไปน้อยการเคลื่อนไหวในเชิงมวลชนในประเทศไทยนั่นไม่ใช่สิ่งที่ชี้ขาดว่ามันจะมีความหมายหรือไม่สิ่งที่ชี้ขาดว่ามันจะมีความหมายหรือไม่มันคือสิ่งที่ขึ้นอยู่กับว่ามันมีผู้ซึ่งกำหนดเกมและผู้ซึ่งปิดเกมหรือไม่ผู้ซึ่งกำหนดเกมและผู้ซึ่งปิดเกมคือผู้ซึ่งมีกำลังเหนือ และมีอำนาจทางกฎหมายเหนือกว่ารัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งซึ่งอยู่ในตำแหน่งอยู่ เพราะฉะนั้นม็อบไม่มีความหมายต่อให้จุดติดถ้าไม่มีผู้ซึ่งปิดเกมม็อบมีความหมายต่อให้จุดไม่ติดถ้ามีผู้ซึ่งปิดเกมให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งวิเคราะห์โว้ยว่าจุดติดจุดไม่ติดจุดติดจุดไม่ติดไม่ได้เป็นประเด็นที่เคยมีความสำคัญเลยแม้แต่น้อยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแล้วถ้าคุณยังคิดว่าเกี่ยวคุณก็ไม่รู้เรื่อง มันอยู่ที่ว่าผู้กำหนดเกมเอาไง อ่าท่านผู้ชมถามต่อในวันนี้มีผู้กำหนดเกมไหมปัญหาของวันนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเรายังไม่รู้เลยว่าผู้กำหนดเกมคือใคร มันก็เลยไม่รู้จะวิเคราะห์ไงเลยไม่วิเคราะห์ <laughs> Because I know nothing at this point. Okay. The fall of Bashar al-Assad. Turkey proves once again it cannot be trusted. เฮ้ยไม่ใช่ it cannot be ignored. ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมมีประสบการณ์ที่พิเศษตอนที่ผมได้ไปเที่ยวตุรกี เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายเออร์โดกาน คือผมนิยมเออร์โดกานผมคิดว่าเมืองไทยอ่ะควรจะมีเออร์โดกาน แล้วถ้าเออร์โดกานเนี่ยนะฮะขออภัยพนะท่านเออร์โดกานที่ผมเอ่ยนามเพราะว่าในสมัยที่ผมเชียร์ดรทักษิณชินวัตรในช่วงที่ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เพราะว่าผมเทียบว่าคุณทักษิณเนี่ยคือเออร์โดกานของเมืองไทยคืออับดุลลาห์กูของเมืองไทยคือปูตินของเมืองไทยนั่นคือเหตุผลที่ผมเชียร์คุณทักษิณ ให้เป็นหัวหอกของฝ่ายประชาธิปไตย และผมบอกเลยว่าในวันนี้ถ้าเออร์โดกานเห็นพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนะฮะเออร์โดกานก็จะบอกว่าแก้แค่นี้ยังไม่กล้าแก้โอ้ยจะเป็นพรรคการเมืองไปหาสวรรค์วิมานที่ไหนเข้าใจผมไหม เอาสปิริตของไทยรักไทยมาเนี่ยแก้เลยพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมแต่เขาไม่แก้ไงเขาถอยไงก็ไม่เป็นไรฮะคอนเซปต์เดิมสู้ไปกลับไปผมผมโอเคฮะผมก็สู้ไปกลับไปด้วยอันนี้ไม่ได้ว่านะปลื้มไม่ได้ว่าปลื้มแค่ด่านะฮะผมเคารพเออร์โดกานอย่างมากเพราะว่าผมมองว่าเออร์โดกานเนี่ยเป็นคนล้างบางฝ่ายรัฐประหารในตุรกีที่ทำให้ปลื้มได้มีโอกาสเนี่ยไปยืนอยู่หน้าอนุสรณ์สถานรถอาวดี้ ปลื้มได้ไปยืนหน้าอนุสรณ์สถานรถยนต์อาวดี้ซึ่งเป็นรถยนต์ซึ่งมีพลเมืองเทียบเท่านวมทองไพรวันเนี่ยแต่ของตุรกีอ่ะลุงนวมทองเนี่ยเขาขับแท็กซี่ชนรถถังตายมีอนุสรณ์สถานอยู่ที่ใกล้ๆกับสะพานตรงข้ามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่ะตรงนั้นเมืองนอกในตุรกีเนี่ยฝ่ายต่อต้านรัฐประหารเนี่ยก็มีคนคนหนึ่งเป็นชนชั้นกลางธรรมดาขับรถยนต์หรูยี่ห้ออาวดี้ชนนะชนนะขวางขวางขวางหรือโดนรถถังบี้ก็ไม่รู้แต่ประเด็นก็คือว่าเป็นชัยชนะของการต่อต้านรัฐประหารแต่คนที่ปราบทหารจริงๆเนี่ยคือเออร์โดกานฮะนะเพราะฉะนั้นถ้าเออร์โดกานเห็นพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเออร์โดกานเห็นท่านสสประยุทธ์สิริพานิชเออร์โดกานเนี่ยจะด่านะฮะเออร์โดกานจะบอกว่าคุณแก้แค่นี้เหรอ คุณแก้แค่นี้เหรอ เสร็จแล้วที่ปรึกษาเออร์โดกานคือผมเนี่ยนะฮะนั่งอยู่ข้างๆในขณะที่เที่ยวตุรกีเนี่ยนะฮะผมไปเที่ยวตุรกีอยู่เนี่ยนะฮะในขณะที่ผมขึ้นบอลลูนอย่างสวยสดงดงามที่แคปปาโดเกียเนี่ยนะฮะซึ่งต้องรอให้อากาศมันดีนะถึงจะขึ้นบอลลูนได้เกือบไม่ได้ขึ้นแต่ได้ขึ้นจนได้ ในขณะที่ไกด์เขาเนี่ยอธิบายถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรออตโตมันในขณะที่ผมอยากจะบอกไกด์ว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งในยุคนี้มันไม่มีอาณาจักรออตโตมันในยุคนี้มันมีอาณาจักรสหรัฐอเมริกาที่คุณไม่ชอบแต่ว่าผมไม่กล้าสวดสวดไกด์กลับไปเพราะว่าผู้ชายตุรกีดุดุมากแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะเป็นที่ปรึกษาเออร์โดกานแล้วผมนั่งดูพรบ จัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมของพรรคเพื่อไทยอยู่ผมจะบอกว่าแค่นี้คุณยังไม่กล้าแก้แค่นี้ซึ่งอ่อนจะตายไปเนี่ยนะฮะ ยังไม่กล้าแก้ผมบอกเลยครับฝ่ายการเมืองซึ่งเขาชนะการเลือกตั้งมาเนี่ยเขาแก้แค่นี้ก็บุญแล้วและคุณยังไม่ให้เขาแก้อีกแต่ประเด็นรอบนี้ผมไม่รู้ว่ามีคนไปห้ามแก้หรือเพื่อไทยปอดแหกเองผมก็ไม่เข้าใจแต่ที่แน่ๆคือประยุทธ์สิริพานิชไม่ได้ปอดแหกแสดงว่ามีคนที่ปอดแหกไปสั่งบอกว่าไม่ต้องแก้ถอย หรือผมไม่รู้หรือ ไอ โอ ของกองทัพเข้าไปทำปฏิบัติการจนทำให้ประชาพิจารณ์เขาเรียกว่าอะไรอะประชาพิจารณ์ที่ทำในโซเชียลอะจู่ๆก็มีคนไปโหวตโนกันเต็มเลยถ้าโอรการเห็นเขาจะบอกเลยว่าแก้แค่นี้ยังแก้ไม่ได้งั้นไม่ต้องไปทำแล้วฮะไม่ต้องไปทำ ก็ไม่รู้จะว่าใครประเด็นก็คือว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครเบรกอยู่ประเด็นก็คือว่าเพื่อไทยเบรกตัวเองมั้ง หรือไม่อยากทำงานร่วมกับพรรคสีส้มเลยไม่ได้เพราะว่าถ้าร่วมงานกับพรรคสีส้มถึงเวลาจะถูกขจัดออกจากระบอบเสี่ยงเกินไปอีกแต่ช่างมันเถอะก็ไม่ได้แก้เหมือนเดิมนะฮะตามฟอร์ม